ทักทายสบายดี FC แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู้ขู่สุขคนค่ะพี่น้อง อัปเดตคิวงานการแสดงรายงานภาระงานของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกในทุกๆวันเสาร์นี้เป็นเสาร์วันพุธที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ค่ะพี่น้อง ตามตารางคิวงานการแสดงของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะพี่น้อง วันนี้แสดงที่ตลาดเจริญศรีอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกซีซั่น 2 เต็มวง แสดงเวลา 3 ทุ่มถึงตี 2นะคะเมื่อนี้เป็น EP ที่ 67 มีการไลฟ์สตรีมมิ่งวงใหญ่เต็มวงอลังการคือเก่าค่ะพี่น้อง ทุกคนไปร่วมงานเต็มวงในค่ำคืนนี้ค่ะพี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องจำได้เมื่อเดือนถึง 2 เดือนที่ผ่านมาเนาะ ผลโหวตของชาวอำเภอวารินชำราบว่าอยากให้วงไหนไปแสดงที่ตลาดเจริญศรีอำเภอวารินชำราบ ผลปรากฏว่าเป็นโตเกียวมิวสิกช่วงนั้นจำได้ว่ามีประมาณ 7-8 วงเนาะค่ะพี่น้องเมื่อนี้เดินทางมาถึงแล้วพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับชาวอำเภอวารินชำราบอำเภอใกล้เคียงและกะจังหวัดอุบลราชธานีกะ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยตื่นเต้นค่ะพี่น้องครับ คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกที่ตัวเองได้ร่วมโหวตในครั้งนั้นแล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วดีใจนำพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดเจริญศรีอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีและอำเภอใกล้เคียงนะคะพี่น้องวันนี้รอคอยโตเกียวมิวสิกแล้วก็ได้ชมกันแน่ๆนะคะพี่น้องค่ะเมื่อวานพักหนึ่งมือแต่กะซ้ำบ่ได้พักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จังบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไปทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะพี่น้องรีวิวสินค้าแบรนด์หนึ่ง กับน้องมาแต่นะคะน้องมาแตวเนี่ยสร้างสีสันรอยยิ้มเสียงหัวเราะในไลฟ์ได้อย่างสนุกสนานนะคะพี่น้องมีบางช่วงบางตอนได้คุยกับบอสบิ๊กนะคะพี่น้องเอาไว้ดังนี้ค่ะพี่น้องไปชมจากเสียงจากคลิปนี้กันว่าน้องน่ารักขนาดไหนน้องยังฝากสิ่งนี้กับบอสบิ๊กด้วยนะคะว่า
ครับ
มีอะไรแนะนำไหม
แนะนำหน่อย
ถ้าพี่บิ๊กโสดอ่ะพี่บิ๊กอยู่กับแม่พี่บิ๊กไม่ต้องมีแฟนหรอกครับ มันทุกข์ครับ แล้วมันเจ็บด้วย
ออนอันนี้เขาแนะนำมาไงเราเป็นรุ่นน้องเราต้องฟังนะ เออ
น้องมีพลังบวกในชีวิตเยอะมากขอบคุณครับ
มันทุกข์นะคะ
มันทุกข์
โสดนะ โสดนะ
แม่เฟิร์นมีแฟนนะคะแม่เฟิร์นมีแฟน
แม่เฟิร์นจะทุกข์กับสีทางนั้นน่ะ
ไม่ต้องมีหรอกครับ เพราะว่าถ้ามีเดี๋ยวก็ทุกข์เหมือนทุกข์แล้วก็ร้องไห้นะ
เขากำลังจะพูดว่าอะไรทุกเหมือนใคร
ทุกข์เหมือนมาแตว
แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่น้องมาแตวนะคะพี่น้องถามบอสบิ๊ก บอสบิ๊กถึงกับหน้าแดงแล้วจะตอบน้องว่าอย่างไงเมื่อน้องมาแตวยิงคำถามนี้เมื่อวานนี้ที่ไลฟ์สดคู่กันไปฟังเบิงบางช่วงบางตอนค่ะพี่น้องค่ะ
พี่บิ๊กเป็นแฟนกับพี่เบสป่ะ
เออ
พีท ตอบด้วยตอบ
อันนี้ต้องโทรไปถามเขาแล้วนะครับ อันนี้
พี่เบสสวยไหมพี่เบสสวยไหม
ไม่ได้เธอ
สวยครับ
เธอเป็นผู้ชายให้ผู้หญิงตอบไม่ได้
คือจริงๆแล้วถ้าเราตอบได้แต่ว่าวันนี้คือเราจะมาขายของก่อน ถ้ายอดถึงก็
เลิศอันนี้เลิศ
นั่นแหละค่ะคือคำตอบอันชาญฉลาดของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บัวไม่ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นไม่กระทบจิตใจใครนะคะในเวลาที่เหมาะสมคำตอบนี้ก็จะมา ได้ดั่งใจหมายนะคะพี่น้องตอบอย่างฉลาดมากเลยพี่นุ่มก็ถึงกับบอกว่าโอ้ยขอบคุณน้องมาแตวนะที่ยิงคำถามนี้ให้กับบอสบิ๊กบอสบิ๊กถึงกับเขินแล้วก็หน้าแดงไปเลยอันนั้นก็คือเมื่อวานนี้นะคะสีสันในการไลฟ์สดระหว่างบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับน้องมาแตวค่ะพี่น้องโดยมีคุณแม่นะแม่หมวยมาด้วยนะคะพี่เฟิร์นมาด้วยแล้วก็อีกงานหนึ่งของน้องยูริโตเกียวมิวสิกพระเอกน้อยโตเกียวมิวสิกกะมีงานคือกันค่ะพี่น้องไลฟ์สดสินค้าแบรนด์หนึ่งกับพ่อเฟรมนะคะแล้วก็ คุณครู แน็กวรุษก็ไปเจอพอดีก็สร้างสีสันรอยยิ้มเสียงหัวเราะนั่นคือความเฮงความปังของศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแม้ในวันที่หยุดทำการแสดงศิลปินบางท่านบางคนก็ยังรับงานนอกอยู่หรือมีงานเข้ามารัวๆนี่คือความเฮงความปังขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านด้วยนะคะพี่น้องเมื่อแลงนี้อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องเด้อโตเกียวมิวสิกเต็มวง EP ที่ 67 ตลาดเจริญศรีอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพ่อแม่พี่น้องอำเภอใกล้เคียงอำเภอวารินจังหวัดอุบลไปร่วมให้กำลังแรงใจบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกสิได้มีกำลังแรงใจในการทำงานอีกต่อไปเอาละค่ะพี่น้องแอดกาดำเนินรายการมาจนถึงช่วงท้ายของคลิปวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีค่ะ